สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังมาเรียนวิชาคณิตการต่อเหมือนเดิมนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาทบทวนนะคะ เรื่องที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ในบทหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ จะทบทวนให้อีกในวันศุกร์นะคะ แล้ววันจันทร์เราจะสอบในเรื่องนี้กันนะคะอ่ะทีนี้เรามาเรามาดูนะคะ อ่ะในแบบฝึกหัดหน้าที่ เก้าสิบสองเลยค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดหน้าที่ เก้าสิบสอง นะคะอ่าเปิดหรือยังเอ่ยคะ อ่าเป็นการทบทวนการบวกลบทศนิยมนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ตอนที่หนึ่งสีแดงเห็นไหมคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาให้เราเนี่ยเติมคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูนะคะ ถ้านักเรียนมีกระดาษทดนะคะ ให้นักเรียนหยิบกระดาษทดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะทดทีละข้อเลยนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ อ่ะขออนุญาตทดตรงนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นะคะ สามจุดสอง ทำอะไรคะ บวกกับ ศูนย์จุดเก้า อ่า เราก็บวกกันเลยค่ะ สองบวกเก้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด ก็ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ ใส่อะไรคะ จุด เพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือ สี่ จุดหนึ่งค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่สองนะคะ อ่า ข้อที่สองเขาบอกว่า แปดจุดสี่ อ่ะ เราก็ตั้งค่ะ แปดจุดสี่ ทำอะไรคะ บวกกับ หก เราบวกกับ ศูนย์จุดหกสอง ทีนี้เราใส่จุดไว้ก่อนเลยนะคะ ข้างหน้าจุดคือเลข ศูนย์ ค่ะ หลังจุดคือเลข หก กับเลข สอง ค่ะ หก กับ สอง อ่ะ ตัวบนไม่มีก็ใส่ ศูนย์ ไปใช่ไหมคะ แล้วบวกกันนะคะ อ่า บวกกันนะคะ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ศูนย์บวกสองได้ สอง ค่ะ สี่บวกสองได้เท่าไหร่คะ อ่ะขอโทษค่ะ สี่บวกหกได้เท่าไหร่คะ สี่บวกหกได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ค่ะ แปดบวกหนึ่งได้ เก้า เก้าบวกศูนย์ได้ เก้า ค่ะ ใส่จุดค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ เก้า จุดศูนย์สอง ค่ะ อ่ะต่อไปเราไปดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือตัวแรกก็คืออะไรคะ ยี่สิบเก้าจุดห้าหนึ่งนะคะ ทีนี้เราดูตัวที่สองคือ อ่าใส่จุดไว้ก่อนเลย หน้าจุดคือเลขหนึ่งค่ะ หลังจุดคือเลขสี่กับเลขสามค่ะ เอามาทำอะไรกันคะ บวกกันค่ะ ได้สามบวกหนึ่งได้สี่ค่ะ ห้าบวกสี่ได้เก้าค่ะ ใส่จุดค่ะ เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ สองบวกหนึ่งได้สาม เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่คะ สามสิบจุดเก้าสี่ค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ อ่ะก็จะมีอีกกี่ข้อคะที่เป็นเรื่องของการบวกก็จะมีสี่ ห้า หกนะคะ อีกสามข้อก็ให้นักเรียนทำต่อเองนะคะ นี่เรามาดูการลบก่อนนะคะ อ่า เรามาดูการลบไปพร้อมกันเลยนะคะ การลบนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ตัวแรกก็คือ หกสิบสองจุดแปด ใช่ไหมคะ อ่า ลบกับใส่จุดค่ะ หน้าจุดคือ สี่สิบเอ็ด หลังจุดคือ หก ค่ะ อ่า ลบกัน มีอยู่แปดลบออกไปหก หกแล้วเจ็ด แปด เหลือสองค่ะ ใส่จุดค่ะ มีอยู่สองหักออกไปหนึ่ง สองหักออกไปหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งค่ะ มีอยู่หกหักออกไปสี่ สี่แล้วห้า หกค่ะ เหลือสองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสองค่ะ ทันไหมเอ่ย อ่ะ ต่อไปเป็นข้อที่แปดค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ตัวแรกคือ แปดสิบสามจุดสองหก นะคะ ลบกับ อ่ะ ใส่จุดค่ะ หน้าจุดคือ สิบเก้า หลังจุดคือเลขสี่ค่ะ ตัวหลังสุดไม่มีใส่ศูนย์ค่ะ ลบกัน หก ลบออกไปศูนย์ก็จะเหลือหกนะคะ สองลบสี่ได้ไหมคะ มีสองต้องการสี่นิ้วไม่ได้ เราก็ต้องขอยืมสาม สามหักออกไปหนึ่งเหลือสองตรงนี้ ได้มาสิบ สิบบวกของเดิมอีกสองกลายเป็นสิบสองนะคะ ก็คือเอาเอาเลขหนึ่งมาใส่หน้าเลขสองเท่านั้นเองนะคะ ต่อไป สิบสองลบสี่ได้เท่าไหร่ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้แปดนะคะ ต่อมาใส่จุดค่ะ ต่อไป สองลบเก้าได้ไหมคะ สองลบเก้าไม่ได้ก็ต้องยืมแปดค่ะ แปดหักออกไปหนึ่งก็จะเหลือเจ็ดค่ะ อ่ะ ให้ไปสิบ สิบบวกของเดิมอีกสองกลายเป็นสิบสองค่ะ เก้าลบสิบสอง เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลือสาม ค่ะ ต่อมาค่ะเจ็ดหักออกไปหนึ่งก็จะเหลือหกค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือหกสิบสามนะคะจุดแปดหกค่ะ หกสิบสามจุดแปดหกนะคะแล้วก็ไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ อ่ะต่อมาข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้าเราก็เอาจำนวนแรกมาเขียนก่อนเลยนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามหกเก้านะคะ ลบกับใส่จุดก่อนเลยค่ะ หลังจุดเลขแปดค่ะ หน้าจุดคือเลขสามกับเลขศูนย์ค่ะ อ้าวข้างหลังไม่มีใส่ศูนย์ค่ะสองตัวเลยนะคะเก้าลบศูนย์ได้เก้า หกลบศูนย์ได้หก สามลบแปดไม่ได้ยืมหนึ่ง หนึ่งเหลือ ศูนย์ตัวนี้กลายเป็นสิบสาม แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้ห้านะคะใส่จุดค่ะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ค่ะเจ็ดหักออกไปสาม เจ็ด หนึ่ง สอง สามเหลือสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ สี่สิบจุดห้าหกเก้านั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้นะคะก็จะเหลือข้อสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะก็ข้อที่หนึ่งให้เรียนทำเองนะคะสี่ ห้า หก สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง หกข้อนะคะทีนี้นะคะก่อนที่จะเรียนไปทำนักเรียนมาดูข้อที่สองก่อนนะคะข้อที่สองนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโยงเส้นจับคู่ใช่ไหมคะมีดาวมาให้แสดงว่าเราต้องโยงเส้นจับคู่นะคะเขาบอกว่าให้จับคู่ทศนิยมที่มีคำตอบที่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่าแต่ละนะคะข้อเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะถึงเราสามารถเอามาโยงกันได้นะคะอ่ะเรามาทำไปพร้อมกันเลย เหมือนเดิมค่ะเอากระดาษทดเลขขึ้นมาเลยค่ะอ่า เราก็มาดูค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยสิบสามนะคะจุดศูนย์หกค่ะอ่ะใส่จุดก่อนเลยนะคะตัวที่สองหน้าจุดคือเลขสี่สองหลังจุดคือเลขสามสิบหกนะคะอ่ะสามหกทำอะไรกันคะลบกันค่ะลบหกลบหกได้ศูนย์ ศูนย์ลบสามไม่ได้ยืมสอง สองขอโทษค่ะศูนย์ลบสามไม่ได้ สามหักก็ต้องไปยืมสาม สามหักออกไปหนึ่งเหลือสองตัวนี้กลายเป็นสิบ สิบลบสามได้เจ็ดใส่จุดนะคะ มาค่ะขอโทษนะคะเมื่อกี้คลิปมันตัดไปนะเนี่ยอ่ะทีนี้เรามาต่อในข้อที่ห้านะคะ แปดสิบจุดเจ็ดหนึ่งห้า นะคะทำอะไรคะลบกับอ่าใส่จุดค่ะหน้าจุดคือหกสามนะคะหลังจุดคือเลขเจ็ดนะคะอ่ะข้างหลังก็ใส่เป็นศูนย์ ศูนย์นะคะ ห้าลบศูนย์ได้ห้า หนึ่งลบศูนย์ได้หนึ่ง เจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์ใส่จุดค่ะ ศูนย์ลบสามไม่ได้ยืมแปด แปดเหลือเจ็ดตรงนี้กลายเป็นสิบค่ะ สิบลบสามจะเหลือเจ็ดค่ะ เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบคือ สิบ เจ็ดจุด ศูนย์หนึ่งห้า อ่ะเรียนดูนะคะ อันนี้คุณครูคิดไว้ให้ทางด้านซ้ายมือแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูทางขวามือนะคะ อ่ะเรามาดูตัวแรกนะคะ แปดสิบสองจุดสอง บวกกับใส่จุดเลยค่ะ หน้าจุดคือเก้ากับหก หลังจุดคือเลขหกค่ะ สองบวกหกได้แปดใส่จุด นักเรียนลองดูสิคะว่า มันเป็นจุดแปด นักเรียนคิดว่าจุดแปดมันน่าจะตรงกับข้อไหนคะ นี่เลยใช่ไหมจุดแปดมีตัวเดียวเลย เพราะฉะนั้นตัวแรกก็โยงไปหาตัวที่สองค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ เราก็มาดูข้อที่สองนะคะ ก็คือ หกสิบห้าจุดหนึ่งเก้า นะคะ บวกกับใส่จุดหน้าจุดคือหนึ่งศูนย์หลังจุดคือเจ็ดสองนะคะ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งอ่ะอะไรนะคะสองตำแหน่งถูกไหมมันต้องเป็นสองตำแหน่ง อ่ะแล้วก็บวกกันก็ได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าอะไรคือลงท้ายด้วยจุดเก้าหนึ่งคะมีไหมคะมีคือข้อไหนคะข้อที่สามหนูก็โยงข้อที่สามนี้มันก็จะมีอีกสามข้อนะคะก็ให้เรียนลองหาคำตอบดูแล้วโยงเข้าหาคำตอบที่มันเหมือนกันหรือเท่ากันนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะหน้าต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าที่นะคะเก้าสิบสามนะคะอ่า หน้าที่เก้าสิบสามนะคะก็คือให้เราทำอะไรคะนักเรียนให้เลือกคำตอบนะคะอ่าครูทำกรอบไว้ให้นะคะให้เลือกคำตอบในกรอบเนี่ยนะคะที่มีทั้งหมดกี่จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะสิบสองจำนวนเนี่ยมาใส่ในช่องว่างให้เรียบร้อยนะคะและก็ให้ตรงกับคำตอบอ่าที่เขา ให้โจทย์มานะคะอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ สี่จุดหกสอง ลบกับใส่จุดค่ะหน้าจุดคือเลขสองหลังจุดคือเก้ากับสี่ค่ะลบกันค่ะสองลบสี่ไม่ได้ยืมหก หกเหลือห้าตัวนี้กลายเป็นสิบสองนะคะสิบสองลบสี่ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองจะได้แปดนี่เราก็มาดูก่อนนะคะ อะไรลงท้ายด้วยแปดบ้าง มีอันนี้ อันนี้อ๋อมีหลายตัวนั่นคิดต่อเลยนะคะห้าลบเก้าไม่ได้ยืมสี่ สี่เหลือสามตรงนี้กลายเป็นสิบห้า เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าได้หกค่ะใส่จุดสามลบสองเหลือหนึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดหกแปด อันแรกเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ขีดค่าไปเลย อ่ะต่อมาค่ะข้อที่สองนะคะ หกสิบสามจุดหกห้า บวกกับใส่จุดหลังจุดคือศูนย์ เก้าหน้าจุดคือหนึ่ง ห้านะคะ ห้าบวกเก้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ใช่ไหมคะใส่สี่ทดหนึ่ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดใส่จุดค่ะมีไหมคะจุดเจ็ดสี่ นักเรียนลองหาสิคะมีไหมคะจุดเจ็ดสี่มีแล้วก็มีตัวเดียวด้วยนะคะคือตัวนี้นักเรียนก็ไม่ต้องหาคำตอบข้างหน้าเลยเอามาใส่ได้เลยนะคะ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดสี่ อันนี้เพื่อความไวขึ้นแต่ถ้าเกิดนักเรียนจะบวกต่อได้ไหมได้ สามบวกห้าได้แปด หกบวกหนึ่งได้เจ็ดเห็นไหมคะคำตอบก็เท่ากันนะคะ อ่ะทีนี้ต่อไปข้อที่สามค่ะ หนึ่งจุดศูนย์สาม บวกกับใส่จุดหลังจุดคือสองห้าหน้าจุดคือศูนย์ สามบวกห้าได้แปด ศูนย์บวกสองได้สองมีไหมคะลงท้ายด้วยสองแปด เหมือนจะมีตัวเดียวด้วยก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะเราก็เอาตรงนี้มาใส่ค่ะ หนึ่งจุดสองแปด จริงไหมหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งเห็นไหมคะ หนึ่งจุดสองแปด เหมือนกันนะคะ อันไหนที่เราใช้ไปแล้วเราก็ขีดค่าทิ้งไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่สี่ สามสิบสองจุดหนึ่ง ลบกับใส่จุดค่ะหลังจุดคือศูนย์ เก้า หก หน้าจุดคือสอง สี่ ข้างบนไม่มีทำไงคะเติมศูนย์เข้าไปค่ะ ต่อมาค่ะอันนี้มันก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหมคะลบกับเก้าสิบหกค่ะนักเรียนดูเลขเลยค่ะหนึ่งร้อยลบเก้าสิบหก เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเหลือสี่ค่ะข้างหน้าใส่ศูนย์ ศูนย์ใส่จุดค่ะ ต่อมาค่ะอ้าวอะไรคือศูนย์จุด ขอโทษอะไรคือจุดศูนย์ศูนย์สี่มีไหมจุดศูนย์ศูนย์สี่ก็คือ แปดจุดศูนย์ศูนย์สี่ก็ใส่ตัวนี้ไปเลยค่ะ แปดจุดศูนย์ศูนย์สี่นะคะอ่ะก็จะมีทั้งหมดกี่ข้อคะนักเรียนสิบข้อนะคะก็ให้เรียนทำต่อนะคะการบ้านวันนี้ก็ฝากไว้ในสองหน้านะคะในหน้าที่เก้าสิบสองนะคะและเก้าสิบสามให้เรียนทำให้เรียบร้อยเพื่อเป็นการทบทวนเรื่องการบวกลบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนในเรื่องของโจทย์ปัญหากันนั่นเองค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ